สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี castle ใหญ่นะ แล้วก็เราจะมีรีวิวกัน เรามาแกะกันค่ะ หนักมาก
อ๋อ ขอเห็นรูปชัดๆหน่อยค่ะ อ๋อกลับมันกลับด้านอยู่หรือเปล่าคะ มันกลับด้านอยู่
ก็มันหนักนี่
ว้าย ขยับไปหน่อยค่ะ ขยับไปหน่อยค่ะ ว้าว เพื่อนๆดูนะคะ มันเป็นครบ
แคสโซ
ค่ะ ครบสามสิบห้าปีนะคะ
แต่ว่ามันมันมันพันกี่บาทเนี่ย
มันแพงมากเลยค่ะ
แล้วมันให้เยอะ
มันเป็นบ้าน มันเป็นหลังคาสีฟ้า บ้านสีชมพู แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
บีบี
มีเบบีที่ตัวอะไรแม่ก็ไม่ค่อยรู้นะ
เป็นแมว
เป็นแมว
แต่ว่าคุณแม่เขามี
แล้วก็มีคุณแม่ก็จะมีมีลูกแมวสองตัว
เฮ้ยแต่ว่า คุณพ่อเขามีอันนี้คน
แล้วก็มีของที่แถมมามีอะไรบ้างเอ่ย
เขามีรถเข็นน้องบีบีด้วยเขามีเตียงแล้วก็โซฟา
อืม เหรอคะ
ใช่
โอเค
ข้างหลังมันเปิดอยู่เหรอคุณแม่
มาดูข้างหลังให้เพื่อนดูก่อนนะคะ นี่ที่ที่จะมีแถมมาในนี้ มีเท่ามีอันนี้ป้าง
โอ้
เราเพิ่งเคยเล่นเนาะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ก็ซื้อมาอันสองอันแต่ไม่เคยทำรีวิวให้เพื่อนๆดู
เออเอาเอาต่ำเป็นเพื่อนของ
เราก็สามารถจะไปตกแต่งเป็นแบบนี้ได้
แม่คิดว่า คนนี้เขาจะเป็นเพื่อนของคนนี้ใช่ไหมเพื่อนของหมาใช่ไหม
นี่นะคะ แต่ว่า accessory ข้างในบ้านเราต้องซื้อเพิ่ม
เรามีเพื่อนด้วยนะคะ
อ่าลีดีซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เรามีหมา มีกระต่ายแล้วก็มีหมานะ
ค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะ
มีตัวหมาหมาหมา
ล่าสุดที่ซื้อมาเห็นเขาบอกว่าเป็น limited edition ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเราอยากได้
เป็นหมา
นะ
เป็นหมา
แล้วก็ เรามีกระต่ายด้วยนะคะเขาเป็นกระต่ายเพื่อของ คนเป็นหมานะคะ
เดี๋ยวมาแกะข้างในกันนะคะ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
และ บ๊าย แม่ของผู้ใหญ่ต้องทำนะ คุณแม่ทำให้หน่อยได้ไหม
เท่า ได้ค่ะ
ไม่ช่วยทำ
เดี๋ยวคุณแม่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ มันก็จะมีแบบ ต่อว่ามันมีอะไรบ้าง
ดอกข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ มีให้มา เราก็จะมาดูนะคะ
ใช่ค่ะเรามาให้มานะคะ แล้วก็มันจะใหญ่มากเลยมากล่องมันใหญ่นะคะ
อึ๊บ
เพราะว่ามันตัวมันใหญ่ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แม่แม่ออกเลย
อ่ะน้องเอาค่อยๆเอาออกมาให้เพื่อนๆดูค่ะ น้องเป็นคนยกเองได้ไหมคะ
ได้สิแต่ว่าไม่ติดอยู่ อุ้ย
วางดีๆสิคะ
โอ้ มันเป็นของมันเหรอมันมีของอยู่ข้างในของมันเหรอ
ค่ะ ค่ะ ลองดูสิคะมีอะไร
มาแกะสิ คุณนะคุณแม่ช่วยแกะหน่อย
อ่ะดูอันอื่นค่ะ น้องดูอันอื่นไปก่อนเลยค่ะ ไหวไหมคะ ว้าย โอ้ เอาละระวังไว้ก่อน
แล้วก็มันจะมีข้างหลังมีไม่มีอันนี้มีประตูข้างหลังด้วย แล้วก็มีข้างหลังนี่ นี่ค่ะ โอ้ อะไรมันมาทำทุกอย่าง
โอ้โห โอ้ย ทำไมไม่ทำเบาๆหน่อยล่ะคะ
เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่ไรเดอร์เป็น
อีกหนึ่งชิ้น ว้าว มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะ ไหนดูซิใหญ่ขนาดไหนให้เพื่อนๆดูว่าลิลินเข้าลงลงไปอยู่ในกล่องได้เปล่า ลิลินลงมาอยู่ในกล่องได้ปะคะ
ไอ้นี่ออกมา
นี่อยู่ในกล่องนี้ ลงมาอยู่ในกล่องนี้ได้เลยไหมคะ
ไม่ได้
ได้ปะ
แต่ว่าเราค่ะยังมีอีกกันนึงแต่น้องเข้าไปเอากันนะมันลึกมาก
ค่ะ อุ๊ย กล่องใหญ่มากเลย ลิลินเข้าไปอยู่ได้เลย อ้าว ออกมาค่ะ อ่า ดูนี่กล่องนี้แม่แกะให้แล้วค่ะ เปิดให้เพื่อนๆดู ระวังนะคะ ระวังนะคะ
ระวังเจ็บก้น เอ้า
เอ้า
แกะได้เหรอ
คุณแม่แกะไว้ให้แล้วนะคะ เปิดได้เลย
แต่ว่าอีกข้างนึงมันจะเป็นกล่องแล้วเหรอ
เปิดได้เลยค่ะ มีอะไรในนั้นบ้างคะ
มีดอกไม้
เอามาให้เพื่อนๆดูโชว์ด้วยค่ะ
เดี๋ยวอยู่ระหว่างเดี๋ยวโชว์ เพื่อนๆแต่ว่าอันนี้มันเยอะมากเลยนะคะตรงนี้ของเตรียมเลยดูสิคะ ตรงนี้มันวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ชิคเก้นเราจะไว้อยู่ไว้ข้างบนนะ เรามาต่อกัน
<laughs> นี่ค่ะมีทั้งหมดสามชิ้นนะมาให้ดูก่อนนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะวาง
แล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อ แล้วก็ไปต่อกันได้สีสวยมากเลย
ไม่น้องอยากทำไม่ น้องอยากเอาอันนี้วางไว้ข้างล่างได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องลิลินต่อให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวดูสิคะมีอะไรบ้างนะคะดูหน่อย อันนี้คืออะไรหรอ
เป็นให้ออกไกลมาแม่
อันนี้มีเตียงชุดโซฟาเล็กๆ แล้วก็มีแบบดอกไม้
ใช่ไงแล้วก็มีเข็นของน้อง
มีรถเข็นของเบบี
แล้วเข็นของเด็กแล้วมา
แล้วก็เห็นตัวที่เขาแถมมาอยู่นี่ค่ะ
อะไร ได้ค่ะ
โอ้ตัวที่เขาแถมมาอยู่นี่นะคะ
มันน่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะมาตัดกรรไกรนะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ประกอบเสร็จแล้ว เหลือแค่เราจะตกแต่งนะคะ ตามสไตล์ของเพื่อนๆเลย อันนี้ก็มีดอกไม้เล็กๆ มีลูกหมาอยู่ในรถ เอ ตามนี้ได้เลยค่ะ
เอ๋
เรามามองหากันซิลิลินอยู่ไหนนะ
ลาอยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่อง จ๊ะเอ๋ ลิลินอาสวัสดีค่ะ เพื่อนๆบ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ดีดีมาเล่นกล่องนะคะแล้วก็เราจะเล่นสนุกมากเลย
ไว้ เหรอคะ แล้วเดี๋ยวลิลินมีอะไรมาชวนเพื่อนๆมาแกะกล่องแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะเดี๋ยวลิลินอยู่ในกล่องนะนะแล้วก็คุณแม่ไปส่งให้คนยาวใช่ไหมคะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ บอกเพื่อนๆสิลูก
เจอกันนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ